ข้อต่อไปครับ ข้อนี้เขาให้กราฟ PV มาครับ เขาบอกว่ากราฟ PV ดังรูปก็รูปเนี่ยครับ เขาบอกว่าระบบประกอบด้วยฮีเลียมจำนวน 1 โมล เปลี่ยนแปลงจาก A ไป B ตามรูปเนี่ย จงหา เดลต้า U เดลต้า W และเดลต้า Q โอเค ก็ ได้อย่างนี้ครับ จากกราฟเนี่ยกราฟ PV เนี่ยครับ พื้นที่ใต้กราฟ PV คืออะไร พื้นที่ใต้กราฟ P กับ V เนี่ย คือเดลต้า W ใช่ป่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราหาพื้นที่ใต้กราฟก่อนก็ได้ครับ จาก A ไป B จะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยขยายตัวขึ้นใช่ป่ะ ก๊าซขยายตัวจาก 1 กลายเป็น 4 แสดงว่าเดลต้า W เนี่ยครับเป็นบวกใช่ป่ะ หาพื้นที่ใต้กราฟออกมาเลย ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมเศษ1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนานคือ 3 กับ 2 ใช่ไหมครับ คือ 5 แต่อย่าลืมว่ามันคูณ10กำลัง5ด้วย คูณสูงครับ สูงคือ1ไป4ครับ ก็ต้องเป็น 3 ใช่ป่ะ แต่คูณ10กำลังลบ2 10กำลังลบ2ก็คูณออกมาครับ10กำลัง5คูณด้วย10กำลัง2ลบ2เนี่ยได้10กำลัง3ก็10กำลัง3เท่ากับ 1,000 ใช่ป่ะ คูณด้วย3หารด้วย2ก็ตัดกันครับ ได้500 500คูณ5ได้2,500 2,500คูณ3ได้7,500แสดงว่าเดลต้า W เนี่ยคือ บวก 7,500 จูล ต่อไปครับเราต้องหาเดลต้า U ใช่ป่ะ หาเดลต้า U หาเพื่ออะไรครับ ถ้าเรารู้เดลต้า U แล้วเนี่ย เท่ากับเรารู้เดลต้า Q ไหมครับ ถ้ารู้เดลต้า U เนี่ยรู้เดลต้า Q เลยนะ เพราะความสัมพันธ์คือ เดลต้า Q เนี่ยเท่ากับ เดลต้า U บวกเดลต้า W ใช่ป่ะ งั้นปัญหาต่อไปของเราครับ คือเราจะหาเดลต้า U เนี่ย ยังไง เดลต้า U คืออะไร คือพลังงานภายในที่เปลี่ยนไปใช่ป่ะ แต่พลังงานภายในของแก๊สเนี่ยคือ U เนี่ย เท่ากับ NEK เท่ากับ3ส่วน2 nRT เท่ากับ3ส่วน2 PV เท่ากับ3ส่วน2 NKBT ใช่ไหมครับ จากข้อเนี่ย ถ้าเราจะอ่านจากกราฟได้เนี่ย ตัวเนี้ย อ่ะตรงจุด A เนี่ยครับ ความดันของมันเนี่ย คือ3คูณ10กำลัง5ใช่ป่ะ ปริมาตรของมันคือ1คูณ10กำลังลบ2ลูกบาศก์เมตร พอไป B เนี่ย ความดันของมันเนี่ยกลายเป็น2คูณ10กำลัง5และปริมาตรของมันเนี่ยกลายเป็น4คูณ10กำลังลบ2ลูกบาศก์เมตร ก็ถ้าจะหาเดลต้า U ครับเดลต้า U มันเท่ากับ U 2ลบ U 1ใช่ป่ะ U 2ก็เป็น3ส่วน2เนื่องจากกราฟนี้เป็นกราฟ PV เราเอาผลคูณของ PV ก็ได้ จะเห็นได้ว่าถ้าเรารู้ค่าของ P และ V แน่ๆแล้วเนี่ย เราใช้สูตรนี้ได้เลยมาคูณกันใช่ป่ะ ไม่จำเป็นต้องไปหา T ก็ได้ เพราะว่าคำตอบที่ได้ก็เท่ากันอยู่ดี ก็เป็น3ส่วน2 P 2 V 2ลบ3ส่วน2 P 1 V 1ใช่ไหมครับ แทนค่าไปเลยครับ เดลต้า U ครับ เท่ากับ3ส่วน2 P 2ครับ P 2เป็นเท่าไหร่ P 2เนี่ยเป็น2คูณ10กำลัง5ใช่ป่ะ แล้วก็ V เนี่ยเป็น4คูณ10กำลังลบ2ลบด้วย3ส่วน2 P 1 V 1ครับ P 1คือตัวนี้ใช่ป่ะ P 1คือเท่ากับเท่าไหร่ครับ3คูณ10กำลัง5 V 1เป็นอะไรครับ1คูณ10กำลังลบ2หรือเท่ากับ10กำลังลบ2ใช่ป่ะ ก็ ดึง3ส่วน2ออกมาครับ ดึง10กำลัง3ออกมาครับ เพราะ10กำลัง5คูณกับ10กำลังลบ2ได้10กำลัง3ใช่ป่ะ ดึงมันออกมา จะได้เหลือแค่2คูณ4คือ8ลบด้วย3โอเค ก็เท่ากับ3ส่วน2คูณ1,000คูณด้วย8ลบ3ได้5ใช่ไหมครับ ก็จบแล้วเดลต้า U เท่ากับเท่านี้ 3ส่วน2 2ตัด 1,000 ได้500 500คูณ5ได้ 2,500 2,500คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ 7,500 นั่นเอง เดลต้า U ก็เป็น 7,500 จูล 7,500 จูล แสดงว่า เดลต้า U ครับก็เพิ่มขึ้น 7,500 จูลด้วยเดลต้า W ก็เพิ่ม 7,500 จูล จากความสัมพันธ์ครับเดลต้า Q เท่ากับเดลต้า U บวกเดลต้า V เดลต้า U บวกเดลต้า W ก็คือ 7,500 บวก 7,500 ใช่ไหมก็ตอบ 15,000 จูลเลย จะได้ว่าก็หาเดลต้า U ได้แล้วใช่ป่ะ หาเดลต้า W ได้ และหาเดลต้า Q จากผลรวมของเดลต้า U และเดลต้า W นั่นเอง โอเค ข้อนี้นะครับ สรุปก็คือถ้าเจอกราฟ PV เนี่ย หาพื้นที่ใต้กราฟก่อน พื้นที่ใต้กราฟของมันคือ เดลต้า W และ ถ้าจะหา delta U เนี่ย ก็ใช้การอ่านจากกราฟเอา หา delta U ใช้การอ่าน กราฟ ใช่ป่ะ โดย delta U คือ U 2ลบ U 1ดังนั้นเราหากราฟที่จุดที่ 2 ก่อนU 2แล้วก็หาที่ U 1แล้วเอามาลบกัน ก็จะได้ 7,500 จูลเช่นกัน ดังนั้น delta Q ก็เป็น 7,500 จูลบวก 7,500 จูลได้ 15,000 จูลนั่นเอง เป็นคำตอบครับ